หนึ่งในคำถามที่พบบ่อยนะครับอ๋อฉุยช่วยแนะนำเลขที่ดีในดวงให้สักตัวสองตัวจะได้เอาไปซื้อเบอร์เองแล้วก็บอกด้วยนะว่าเลขไม่ดีคืออะไรจะได้หลีกเลี่ยงอันนี้เป็นสิ่งที่เข้าใจผิดมากๆครับสวัสดีครับพบกับอาจารย์ฉุยผู้ค้นศาสตร์เบอร์โทรตรงพื้นดวงชะตาจากช่อง The Code so Success ในรายการอาจารย์ฉุยเด็ดดวง The Series นะครับแต่ก่อนไปฟังคลิปดีๆนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ฉุยด้วยนะครับทำไมอาจารย์ถึงบอกว่าคุณเข้าใจผิดเบื้องต้นเนี่ยเบอร์มงคลที่ดีเนี่ยมันจะต้องเป็นเลขที่ดีทั้งหมดเจ็ดหลักการที่เราจะเอาเลขที่ดีในดวงแค่ สองสาม ตัวไปไว้ในเบอร์โทรแล้วบอกว่านี่คือเบอร์มงคลตรงดวงของเราอันเนี้ยมันไม่ถูกต้องครับจากที่อาจารย์ฉุยนะครับได้พูดคุยกับลูกค้าหลายๆคนที่มาเช็คเบอร์เนี่ยจะมีลูกค้าอยู่กลุ่มหนึ่งที่บอกว่าเนี่ยเปลี่ยนเบอร์มาแล้วนะมีคนผูกดวงให้แล้วก็แนะนำว่าดวงคุณเนี่ยมีเลขคู่นี้ดีให้ไปหาเบอร์โทรศัพท์ที่มีเลขคู่นี้มาใช้โดยที่ไม่สนใจเลขข้างเคียงอื่นๆเลยและยังบอกนะครับว่าใช้แล้วจะดีใช้แล้วจะปังใช้แล้วจะเฮงเพราะเป็นเลขคู่ที่ส่งเสริมดวงชะตาอาจารย์ฉุยนะครับเพิ่งได้คุยกับลูกค้าท่านหนึ่งมาครับเขาได้ใช้เบอร์ที่มีแปดกับเก้าอยู่ในเบอร์โทรเพราะว่าได้รับคำแนะนำว่าแปดกับเก้าเป็นเลขที่ดีในดวงก็เลยไปหาเบอร์ที่มีเลขแปด เก้ามาใช้แต่ผลลัพธ์ก็คือเขาบอกว่าเขาใช้แล้วไม่ดีครับอาจารย์ทายว่าเนี่ยไม่ดีเรื่องความรักใช่ไหมเขาบอกว่าใช่เลยใช้แล้วความรักไม่ดีเลยก็แน่นอนสิครับมันต้องไม่ดีเพราะว่าแปดกับเก้ามันเป็นเลขนักเลงโตมันเป็นเลขของความกระด้างความรักก็เลยไม่ดีครับนี่คือตัวอย่างนะครับที่ตั้งใจให้ทุกคนเห็นชัดๆว่าการเอาเลขที่ดีในดวงมาใช้ในเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้นะครับนี่ยังไม่ได้พูดถึงคนที่ผูกดวงให้คุณเนี่ยเขาหยิบเลขมาถูกภพหรือเปล่ากรณีเนี่ยเจอมาเยอะมากๆที่บางทีหยิบมาผิดและเข้าใจว่ามันดีดาวดีเลขดีนะครับต้องมาจากภพที่ดีด้วยถึงจะเป็นเลขดีดาวที่ดีที่มาจากภพที่ดีในดวงของคุณก็ยังไม่สามารถนำเลขเหล่านั้นนะครับมาใช้ในเบอร์โทรแล้วบอกว่านี่คือเบอร์มงคลตรงดวงของเราได้นะยิ่งถ้าคุณไปหยิบเลขที่มาจากภพเสียนะครับอันนี้ที่เขาเรียกว่าเบอร์วินาศครับกับอีกมุมหนึ่งคือเลขที่ไม่ดีในดวงบางคนเรียกว่าเลขกาลกินีมีลูกค้าหลายๆคนเขารู้ด้วยนะครับว่าเลขกาลกินีของเขาคือเลขอะไรพออาจารย์ฉุยจัดเบอร์มงคลให้เขาเขาก็ทักว่าในเบอร์นี้มีเลขกาลกินีเขาจะใช้ได้เหรอเคยมีอยู่เคสหนึ่งครับที่อาจารย์จำได้อาจารย์จัดเบอร์มงคลตรงพื้นดวงให้กับลูกค้าคนหนึ่งครับในเบอร์นั้นมีเลขหนึ่งห้าเขาทักมาว่าเลขห้าเนี่ยเขาใช้ไม่ได้อาจารย์เนี่ยต้องอธิบายให้เขาฟังนะครับว่าเลขห้าคือเลขสติไม่ใช่เลขกาลกินีคุณทำงานลักษณะนี้ต้องมีเลขห้าและที่สำคัญคุณรับราชการจำเป็นต้องใช้เลขหนึ่งห้านี่คือสองตัวอย่างที่พูดถึงเลขดีและไม่ดีในดวงชัดเจนนะครับฝากแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่กำลังหาเบอร์เองด้วยนะครับแล้วฝากบอกเขาว่าอย่าหาเบอร์แค่มีเลขที่ดีและไม่ดีในดวงเท่านั้นเปลี่ยนเบอร์อาจารย์ฉุยเห็นผลชัดเจนวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ